สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ พระเม็ดแตงนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2522นะครับซึ่ง องค์นี้นะครับที่ได้มานี่เป็น เนื้อทองคำนะครับ ก็เป็นเนื้อที่สูงสุดนะครับในเม็ดแตง ปีพ.ศ. 2522 แล้วนะครับผม เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีเนื้อทองคำลงยานะครับ เม็ดแตงนะครับจะสร้างนะครับมีนะครับ เนื้อทองคำ นะครับ เนื้อ เงิน นะครับ เนื้อนวะ เนื้อทองแดงเนื้ออัปปาก้านะครับผม ส่วนเนื้อนาคนั้นเม็ดแตงไม่มีสร้างนะครับ เงินลงยาก็ไม่มีสร้างนะครับมีแต่ว่าเป็นเนื้อเงินธรรมดานะครับผม นี่ก็เป็นพระอีกหนึ่งองค์ที่ได้มาใหม่นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นพระสวยผิวเดิม ที่จี๊ดจ๊าดอีกหนึ่งองค์เลยนะครับแล้วก็เป็น พระ ที่หายากเลยนะครับผม เม็ดแตงนะครับหายากมากนะครับผม เนื้อทองคำนะครับ องค์นี้ผมก็ขับรถไปเช่ามาล่าสุดเลยนะครับจาก พระประแดงนะครับผม พี่เขา นัดนะครับที่พระประแดงอาเขตนะครับผม เหรียญทองคำ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี กล่องของปี22เนี่ยด้านข้างเนี่ยเขาจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับผม คมๆนะครับ เนื้อเงินก็เป็นนะครับผมเหรียญเสมาของผมนะครับเนี่ยเขาก็จะเป็นมุมๆแบบนี้นะครับแล้วก็รุ่นทุน9ปี30นะครับกล่องก็จะเป็นแบบนี้ กล่องเดิมด้วยนะครับนี่พาแบบมาแชมป์ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมต้องเอาเหรียญวางก่อนนะครับเพราะว่าจะพลิกหลังให้ดูนะครับว่า นี่ กล่องเขาเป็นกล่องยี่ห้ออะไรยังไงนะครับผม กอพลาสติกนะครับผม หลังก็จะมีแบบลวดลายฝืดๆนะครับผมลวดลายลูกเล่น มุมนี่เขาจะแบบคมๆนะครับ สำหรับปี22สุดนะครับองค์นี้ พระองค์นี้นี่ผมชั่งแล้วนะครับผมเห็นเหรียญเล็กๆอย่างนี้ผมทีแรกเจอพี่เขานะครับบอกว่าขอให้ชั่งให้ดูหน่อยนะครับผมอยากจะรู้ว่ากี่กรัมนะครับเพราะว่าดูพระแท้สวยผิวเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมคิดไว้นะครับว่าจะประมาณ3กรัมนะครับไม่ใช่นะครับผม 5.25 กรัมนะครับ ทองบาทหนึ่งเนี่ย 15.2 นะครับ องค์นี้5 กรัมนิดๆนะครับ ก็เป็นเศษ1/3 บาทนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่หนักเลยนะครับผม โลหะทองนี่ก็ เป็นโลหะหนักนะครับ ธาตุเขาหนักนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันที่องค์พระนะครับ พระหลวงปู่ทวดเม็ดแตงปีพ.ศ. 2522 นี้นะครับ ถือว่านะครับเป็นเม็ดแตงรุ่น 3 ของทางวัดช้างให้นะครับ รุ่นแรกเขาจะปี 06 นะครับ รุ่น 2 จะเป็นปี 08 นะครับผม รุ่น 3 ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2522 นะครับ 06 กับ 08 นี้จะเป็นยุคอาจารย์ทิมนะครับ แล้วก็พระรุ่นสุดท้ายของท่านอาจารย์ทิมเนี่ย รุ่นสุดท้ายของอาจารย์ทิมนะครับ จะเป็น ปีพ.ศ. 2511 นะครับ รุ่นนี้ ไม่ทันท่านอาจารย์ทิมปลุกเสกนะครับ เป็นพระที่ท่านอาจารย์นองวัดไซขาวมาเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับ แล้วก็มี เกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายเลยนะครับผม ถือว่าเป็นพระพิธีใหญ่แห่งยุคนะครับ พระรุ่นนี้สร้างเยอะนะครับผม แต่ว่าเนื้อบนๆแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่า อนาคตนี่เป็นตำนานอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเนื้อทองคำนะครับผม ตำนานแน่นอนนะครับ ในอนาคตสำหรับเม็ดแตงปี 22 ในภายภาคหน้านะครับ พระผิวสวยเดิมมากๆนะครับผม พระสวยและคมจัดนะครับ เดี๋ยวว่าจะไปถ่ายรูปสตูเก็บไว้ซะหน่อยนะครับสำหรับองค์นี้ชอบมากนะครับ ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับองค์นี้ มีสนิมทองด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่า ผมหาสนิมทองนะครับส่องอยู่นานเลยนะครับ จะมีอยู่ใต้คางนะครับ พอดีพระสะท้อนนะครับผม มีอยู่ใต้คางหน่อยหนึ่งนะครับ จึงทำให้รู้ว่า เหรียญองค์นี้นะครับ เป็นเหรียญผิวเดิมนะครับผม นี่สนิมทองนะครับผมอยู่ใต้คางตรงนี้นะครับ จะเป็นแดงๆนะครับ ถ้าทองมีความเก่า ก็จะมีสนิมทองขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแดงๆ แต่ว่า สนิมทองนี้ไม่ได้กินเนื้อพระนะครับผม นี่นะครับ ผมซื้อเช่าเสร็จนะครับ พวกมาตามเช่ากันเยอะเลยนะครับ กะว่าจะ เรียกว่าเอาให้ได้เลยนะครับผม แต่ว่าคือเจตนาผมนี้ต้องกลับบ้านก่อนนะครับ เพื่อที่จะนะครับ เอาพระองค์นี้มาลงทำคลิปในช่องให้ได้นะครับผม ไม่มีใคร ตัดผมไปได้เลยนะครับ เพราะว่าผมไม่เปิดราคาเลยนะครับผม เหมือนแบบว่าอารมณ์แบบว่าผมขับรถไปเช่านะครับ แล้วเจ้าของบอกว่ามีคนให้มากกว่าจะเอาเท่าไหร่เอากำไรไปเลยนะครับผมแล้วก็เจ้าของพระเขาก็จะเอาพระไปให้อีกคนนึงนะครับ แต่ว่าผมไม่เอานะครับผม เพราะว่าผมต้องการมาลงในช่องนะครับ เป็นสนิมทองนะครับ นี่ก็นิดนึงนะครับ นี่นะครับผม ถามว่าล้างออกได้ไหมเช็ดออกได้ไหมได้นะครับแต่ว่าคือผมต้องการให้มีขึ้นมาบนเหรียญนะครับจะได้รู้ว่านะครับ เหรียญทองคำนะครับ เป็นผิวเดิมนั่นเองนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยคือถ้าพระบางอย่างเนี่ยถ้าเรารู้นะครับว่าเราดูไม่เป็นเนี่ยแต่ว่าถ้าเหรียญทองคำมีสนิมทองนะครับ ตีไปได้เลยนะครับว่าแท้เนี่ย 90% แล้วนะครับเพราะว่า ต้องมีความเก่านะครับผม พระเขามีความเก่านะครับ ถ้าไม่ผ่านไปหลายสิบปีเนี่ย สนิมทองขึ้นไม่ได้นะครับ ปิ๊งเลยนะครับเหรียญนี้ ดูขนาดกันหน่อยนะครับ ไม่นึกว่าบุญจะมาบุญจะถึงนะครับว่า จะได้เม็ดแตงทองคำนะครับแบบนี้หายากมากนะครับผม สร้างหลักสิบเหรียญนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเหรียญนี้ 5.2 กรัม 5.25 นะครับ ดูความหนาของเหรียญนะครับ ดูข้างดูอะไรไปนะครับผม ห่วงนี้เป็นห่วงเชื่อมนะครับเบลเลอร์เลยนะครับผม ส่องเรา นี่นะครับห่วงทองคำนี่เขาจะเป็นห่วงเชื่อมมีรอยเชื่อมตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ ศึกษาไว้นะครับ ถ้าใคร ยังไม่เคยเล่นไม่เคยชำนาญนะครับก็จะ ได้เหมือนได้ดูตัวจริงนะครับดูจากคลิปนี้ก็ศึกษาไปได้เยอะพอสมควรนะครับ ปั๊มเนี่ยข้างปิ้นเลยนะครับ ทองคำนิ่มนะครับผม ดูหน้ากันชัดหน่อยนะครับ ผานี่ผิวแบบ จี๊ดจ๊าดอลามมากนะครับเส้นสายเนี่ยตัวจริงเนี่ยพึบพับนะครับ เพื่อนๆพี่ๆดูรัศมีนะครับ ที่ว่าปั๊มแล้วเนี่ยเสี้ยนเขาจะสาดนะครับเพราะว่า ไม่มีสิ่งใดนะครับมาคุมผิวเลยนะครับผมเสี้ยนจะสาดพระนี่ คมสังคติจีวรเนี่ยครับเส้น สังคติเนี่ยมีเส้นวิ่งคมเลยนะครับ เล็กๆนี่ก็เสียวหลุดมือดีเหมือนกันนะครับผม เนี่ยพระคมมากนะครับ สามริ้วนะครับผม สามชายนะครับ นี่มีเนื้อปิ้นด้วยนะครับผมตรงห่วง หาแบบ สวยและหายากนะครับ นี่ดูนะครับ ด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมแต่ว่าไม่ทันท่านอาจารย์ทิมปลุกเสกนะครับผม เป็นพระยุคอาจารย์นองแบบที่ผมพูดไปทีแรกนะครับ ตัวหนังสือเป็นไงครับอาจารย์ทิมปุ๊บพ.ศ. 2522นี่ เซียนนะครับ ดูรอยนะครับดูขอบซ้อนนะครับผมเห็นไหมครับนี่ เป็นสันขึ้นมานะครับขอบด้านในนะครับรอยซ้อน เส้นแตกนะครับตรงพ.ศ. 2522 มีเส้นขนแมววิ่งนะครับ ขอบเนี่ยปิ้นนะครับพระตัวจริงๆเนี่ยจะปิ้นนะครับผม เหลืองอลามเลยครับเหรียญนี้ เอาไปใส่แขวนใส่ตลับเล็กๆติดคอก็น่ารักดีนะครับ ห่วงนี้ปิ้นเลยนะครับผม รุ่นนี้นี่เล่นตามน้ำหนักทองไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าราคานี่ไป มากกว่าน้ำหนักทองเยอะนะครับผม จิ๋วแต่แจ๋วนะครับสำหรับเม็ดนี้นะครับผม ปี๊ดเลยนะครับ ดูด้านหน้ากันอีกทีนะครับ โฟกัสให้ได้นะครับผม มีคำว่าหลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะครับ <coughs> ตัวหนังสือเป็นแท่งเด้งๆเลยนะครับ รุ่นนี้เขามีรุ่นเสมาใหญ่ด้วยนะครับเสมาใหญ่มีสร้างเนื้อทองคำด้วยนะครับ เล่นมาริมๆ20 ปีผมเพิ่งเจอ1องค์นะครับผม สำหรับเสมาใหญ่ แต่ว่าเข้าลังไปแล้วนะครับผม ไม่มีโอกาสที่จะตามออกมาได้เลยนะครับองค์นั้นเศร้ามากเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอเสมาใหญ่ในทองคำเดี๋ยวจะเช่ามาลงในช่องนะครับผม ขอให้เป็นทองคำจริงๆนะครับ ดูหน้าตา จมูกนะครับ เส้นหน้าผากคมๆปี๊ดเลยนะครับองค์นี้ ตำนานนะครับ ตำนานแน่ๆนะครับองค์นี้ ในอนาคตนะครับผม แล้วสิ่งที่จะต้องดูนะครับว่าถูกบล็อกหรือเปล่านะครับผม อันนี้เป็นเคล็ดลับสำหรับคนที่เล่น เม็ดแตงเลยนะครับผมเขาจะมีเส้นคอ4เส้นนะครับสำหรับเนื้อทองคำนะครับ อาจารย์ทิมเส้นคอ4เส้นนะครับ1 2 3 4ดูไว้นะครับศึกษาไว้นะครับ นี่คือหลักเลยนะครับผม สำหรับการดูเม็ดแตง เดี๋ยวไปเจอของปลอมในทองคำเข้านะครับ ก็ต้องดูบล็อกดูอะไรให้เป็นด้วยนะครับผม นี่มันเป็นไฟบังคับนะครับ ในตาเป็นไงครับ คม จี๊ดนะครับองค์นี้ สุดๆอีกหนึ่งองค์นะครับผม คลิปนี้ก็ว่าจะลงในวันอาทิตย์ตอน บ่ายๆหรือค่ำๆนะครับก็ เพราะว่าวันอาทิตย์ก็เป็นวันที่คนหยุดนะครับก็เดี๋ยวเผื่อมีก็ จะได้ดูอะไรกันเพลินๆนะครับตอนบ่ายๆหรือเย็นๆหัวค่ำนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูเวลาอีกทีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะนำพระองค์นี้ไปถ่ายรูปสตูก่อนนะครับ พระเล็กถ่ายมือถือยากมากนะครับผม เล็กนะครับแต่ว่า โอ้โห 5.25 กรัมเลยนะครับหนักดีจริงๆนะครับ ห่วงครับปึ๊กเลยนะครับผม มันต้องแบบนี้นะครับ บางทีเนี่ยผมถึงบอกนะครับว่าของแบบนี้มีตังนะครับบางทีหาไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเขาไม่ขายให้นะครับอย่างคนที่จะมาเช่าผมนะครับ ผมก็บวกราคาได้เลยนะครับแต่ว่า ผมยังไม่ขายนะครับเขาก็นั่นแหละครับ กำตังไปก่อนนะครับผม เพราะว่า พระผมต้องการที่จะมาทำคลิปนะครับผมก็ต้องรอตอนมืด เงียบๆแบบนี้นะครับ สวยนะครับเหรียญนี้ สวยและหายากนะครับแล้วก็ทรงคุณค่ามากนะครับ เป็นแบบว่าแท้เป็นองค์ครูได้เลยนะครับผม สำหรับ เม็ดแตงเหรียญนี้นะครับผม สร้างน้อยนะครับ น้อยมากๆ สุดจริงนะครับเหรียญนี้ ดูแล้วก็ได้มาก็ประทับใจนะครับเหรียญนี้ สำหรับนะครับเม็ดแตงนะครับเหรียญนี้นะครับ ผมนะครับเปิด ราคานะครับ ไว้ที่นะครับ 120,000 บาทนะครับผม สนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็ พร้อมส่งด่วนนะครับ กล้องกลับทางเองนะครับผมโทษทีนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับปรับกล้องแป๊บหนึ่งโอเคเข้าที่แล้วนะครับผม จี๊ดจ๊าดนะครับเหรียญนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็ 120,000 บาทนะครับสนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับแล้วก็เหรียญนี้ผมจะไปถ่ายสตูนะครับถ้าสนใจจริงก็แอดไลน์มานะครับขอ ดูรูปแบบชัดๆกันได้นะครับผม ก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ